สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่มายังบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีดังกล่าว ได้มีการมาพูดคุยกับแม่น้องชมพู่ โดยแม่น้องชมพู่นั้นได้มีการให้สัมภาษณ์ว่า ตนยังมีความหวังเหมือนเดิมทุกครั้ง ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้ แต่ครั้งนี้ตนค่อนข้างมีความหวังกว่าทุกๆครั้ง เนื่องจากระยะหลัง หลังจากที่ทางผบ.ตร.ท่านเริ่มออกมาพูดถึงคดีของน้องชมพู่มากขึ้น ตนก็ลุ้นว่าคดีจะออกมาอย่างไร และก็รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้คนอื่นๆ ที่ได้มีการติดตามคดีของน้องชมพู่ กรณีที่มีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการพบหลักฐานที่จุดพบศพเป็นเส้นขนจำนวนสามเส้น ที่ตรวจดีเอ็นเอจนสามารถระบุได้ว่าเป็นของใครนั้น ตนก็มีความคาดหวังกับหลักฐานชิ้นนี้มากๆ ทั้งนี้ตนเชื่อว่าเจ้าหน้าที่คงไม่ใช้แค่หลักฐานเส้นขนอย่างเดียวในการมัดตัวคนร้าย ตนเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะมีหลักฐานมากกว่านั้นในการจับใครสักคน เวลาที่แม่ไม่สบายใจจะเลือกเขียนระบายความรู้สึกลงในกระดาษ และทิ้งความรู้สึกไป โดยไม่เก็บเอามาใส่ใจอีก ไม่อยากให้ตัวเองจมปักกับสิ่งสิ่งนั้น แม่น้องชมพู่ได้มีการกล่าวสำหรับการใช้ชีวิตของตนช่วงนี้ก็โดนคุกคามน้อยลง แต่จะมีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาเม้นในทางที่ไม่ดี เวลาที่ตนได้มีการไลฟ์สดขายผ้าบ้าง ซึ่งตนก็รู้สึกรับได้ อย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้ เพราะผบ.ตร.ได้ออกมาพูดแล้วว่า คดีของน้องชมพู่ต้องได้คำตอบที่สังคมพอใจ ตนเชื่อในการทำงานของตำรวจ คดีน้องชมพู่มีระยะเวลามากกว่าหนึ่งปีแล้ว ตนไม่มีอะไรที่จะฝากถึงคนร้าย ถ้าใครที่เป็นคนร้าย ตนอยากให้รับโทษอย่างสาสม ที่ทำกับครอบครัวของตน รายงานข่าวยังมีการแจ้งอีกว่า ตำรวจเตรียมจะออกหมายจับในสามข้อหาดังต่อไปนี้ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ไปเสียจากบิดามารดา สอง หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใด ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย จนถึงแก่ความตาย สาม ลอบฝัง ซ่อนเร้น ย้าย ทำลายศพ ทีมผู้สื่อข่าวได้รับบันทึก
Ja, wij doen ons best om lokale producenten te steunen. Zelfs de koffie is hier gebrand.
En dat, is dat ook lokaal?
Dat, dat is voor de moraal, hè?
We doen allemaal ons best. Ieder op zijn ritme, ieder op zijn manier. En daarom zijn er de gezonde prijzen. Dat zijn producten aan kleine prijzen met grootse principes. Zoals de koffie gebrand in België voor één euro negenennegentig per pak.
ของแม่น้องชมพู่ ซึ่งเขียนด้วยลายมือ พบว่าบันทึกดังกล่าวมีทั้งหมดสี่หน้า โดยหน้าที่หนึ่งมีใจความว่า ข้าพเจ้านางสาวิตรีวงศรีชา หรือแม่น้องชมพู่ ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งลูกสาวคนเล็ก ถูกพรากออกจากอก จากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นเวลาสี่เดือนเต็ม ที่ไม่ได้ยินเสียงเล็กๆ ใสๆของน้อง ที่ดังมาจากบนบ้าน แม่จ๋า ขึ้นเทิงขึ้นเทิง ลูกเรียกแม่ขึ้นบนบ้าน มานอนนำน้อง ไม่ได้ยินเสียงมานานแล้ว ยังคิดถึงลูกเสมอ หน้าที่สองมีใจความว่า ไม่มีรักไหนยิ่งใหญ่ เท่ารักจากพ่อแม่ ไม่มีรักใดมั่นคง เท่าสายเลือด ไม่มีรักใดไม่ใช้เวลาสามปี ที่ร่วมทางกันมา มันมีค่าเกินกว่าจะบอกใคร ส่วนหน้าที่สามได้มีใจความว่า ฝากไปให้แม่ ไม่รู้ลูกได้รับหรือเปล่า ฝากไปให้เพื่อผ่อนคลายในความโศกเศร้า ฝากไปให้แทนความรักในใจเรา ส่วนหน้าที่สี่มีข้อความว่า สิบ กันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้สิ้นสุดแล้วจริงหรือ ข้าพเจ้าขอภาวนา ให้สิ่งที่ได้รับรู้ในวันนี้เป็นความจริงด้วยเถิด อยากพ้น อยากพ้นจากความทุกข์นี้เสียที วิกฤตชีวิตครั้งหนึ่ง หนักหนายิ่งนัก มีเพียงคำสอนหลักพระพุทธศาสนา ที่พอพยุงสติของข้าพ
Alle tijd nemen tijdens het passen? Dat kan. Van mode, juwelen, lingerie, hand.
เจ้า ให้มีสมาธิและความอดทน ข้าพเจ้าสัญญากับหัวใจของตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าไอ้นรกคนใดก็ตาม ที่มันบังอาจทำให้ลูกสาวตัวน้อยของข้าพเจ้ามีแม้เพียงรอยขีดข่วน ข้าพเจ้าไม่มีวันจะอโหสิกรรมให้อย่างเด็ดขาด ซ้ำยังขอสาปแช่งให้ได้รับเคราะห์กรรม ถูกเจ้ากรรมนายเวรตามล่าอาฆาต เอาชีวิตทุกภพทุกชาติไป ส่วนทางด้านของหมอปลาก็ได้มีการกล่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอยกมือขึ้นเหนือหัว ขอบคุณผบตรที่จะทำให้คดีของน้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรม และเป็นไปในทิศทางที่สังคมได้มีการจับตามอง แม้ว่าหวยจะไปออกที่ใคร ตนก็เชื่อว่าต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ เพราะคดีนี้ต้องมีคนร้าย ตนเชื่อว่าน้องชมพู่ขึ้นไปตายเองไม่ได้ ตนไปที่หมู่บ้านกกอกและขึ้นไปยังจุดพบศพของน้องชมพู่ ดังนั้นเด็กวัยเพียงแค่สามขวบ ปีนขึ้นไปตายเองไม่ได้แน่นอน ที่สำคัญคดีนี้ต้องมีการออกหมายจับ หรือจับคนร้ายให้ได้ เพราะถ้าผบตรได้มีการแถลงข่าวเหมือนครั้งก่อน พูดกว้างๆไม่ลงรายละเอียด หรือไม่มีการออกหมายจับใคร ตนก็จะไม่เดินทางไปรับฟังการแถลงข่าว แต่ถ้าออกหมายจับแน่นอน และชัดเจน ตนก็พร้อมที่จะเดินทางไปฟังอีกครั้ง และหากปิดคดี ปิดด้วย เรื่องของไสยศาสตร์ มนต์ดำ ตนมองว่าอาจมีส่วนที่เกี่ยวข้อง ตนไม่ขอพาดพิงว่าเป็นใคร ดังนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตามความคืบหน้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเชื่อว่าคดีนี้ต้องจับคนร้ายได้ ส่วนที่สังคมได้มีการจับตามองว่า ตนเคยอยู่เคียงข้างคนบางคน และกำลังกลืนน้ำลายตัวเอง ก็ขอยืนยันอีกครั้ง ตนไม่เคยกลืนน้ำลาย แต่ถุยน้ำลายทิ้ง ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยว หรือไม่พูดถึงดีกว่า และหากหมายจับออกไปที่บุคคลที่เคยอยู่เคียงข้างก่อนหน้านี้ ตนก็จะนำโฉนดที่ดินทั้งหมด ที่เคยโชว์ออกสื่อไปขาย แล้วจะนำเงินมาสร้างบ้าน
จากประเด็นที่ว่าท่านผบ.ตร.บอกว่า เดือนมิถุนาเนี่ยจะมีข่าวดี และจะเป็นคำตอบที่สังคม น่าจะพอใจคดีน้องชมพู่ ผมก็ภาวนาสาธุ ขอให้เป็นอย่างที่ท่านผบ.ตร.ได้พูดไว้ก็แล้วกัน ก็กลัวเหมือนกันว่า จะเป็นแบบเหมือนโดนแกงแบบครั้งที่แล้ว ที่จะมาพูดถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่แต่ผลสุดท้ายที่เราเห็น ก็ไม่ได้อะไรและหวังว่าครั้งนี้ที่ท่านผบ.ตร.ออกมาพูดเนี่ย คงจะไม่ใช่แค่น้ำลาย นะ คงจะมีเศษเนื้อ หรือกระดูกทั้งตัวมาก็ได้ นะก็ภาวนาว่าขอให้มันเป็นกระดูกออกมาเลยอย่าเอาแค่น้ำลายนะเพราะว่าคดีนี้สังคมก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต ผมก็ลุ้นมาตลอดนะ ทีเนี้ยหลายคนบอกว่าเอ้ย